ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเป็นพยานให้กับพระเจ้านะครับ จากที่ผมได้ไป นมัสการพระเจ้านะครับ พอไปถึงที่ นมัสการพระเจ้านะครับ ควัน รถ ขึ้นนะครับ เครื่อง ร้อนควันขึ้น โอ้ผมก็ตกใจนะครับ แล้วก็แต่ภรรยาผม ผมก็ไปกับภรรยานะครับ ภรรยาผมก็ได้ อธิษฐานขับไล่ ในนามพระเยซูนะครับ ควันมารซาตานที่มาในรูปแบบของ ควันควันไฟควันควันไหม้นะครับ ก็ หายไปนะครับนมัสการเสร็จก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าเราเป็นพยานให้กับพระเจ้า สำหรับ การอัศจรรย์ในครั้งนี้นะครับ ขอพระเจ้าที่จะอวยพรแล้วก็เสริมกำลังให้กับพี่น้องในการที่จะเป็นพยานให้กับพระองค์นะครับ เจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ